ผมมีเกมให้ทั้งคู่ได้แบบว่าเล่นกันหน่อยเป็นการถามคำถามว่าจริงหรือไม่ อ่ะวันนี้ผมมีคำถามเนี่ย3คำถามด้วยกันซึ่งคำถามเนี่ยเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับรวมถึงการใช้ชีวิตของทั้งคู่เองอันเนี้ยผมขออนุญาตถามเนาะเริ่มกันที่คำถามแรกนี้กันก่อนเลยนะครับว่า เดี๋ยวขออนุญาตดูคำถามนิดนึงคำถามยาวมากนะฮะ จริงหรือไม่ ที่คู่แฝดเล็กใหญ่นะครับ เจอกันแค่เฉพาะเวลาทำงานเท่านั้น
จริงค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับผม
เพราะเราอยู่กันคนละบ้านอยู่กันคนละที่ค่ะน้องอาร์มเราแยกกันตั้งแต่สมัยที่เราเรียนมหาวิทยาลัย พอแยกกันปุ๊บต่างคนต่างไปเจอสังคมเพื่อนนักเรียนเพื่อนนัก
อืม อืม
ศึกษาแต่เราจะมาเจอกันเฉพาะเดี๋ยวผู้จัดการขับรถมารับเดี๋ยวไปคอนเสิร์ตนี้ด้วยกันพอจบคอนเสิร์ตแยกย้ายเหมือนทุกวันเนี้ย
อืม
ทำงานข่าวอยู่ช่องเดียวกันก็จริงแต่อ่านคนละช่วงเวลาจะมาเจอกันก็แค่ว่างๆนี่ถ้าน้องอาร์มไม่นัดสัมภาษณ์พี่จะไม่ได้เจอกันเลยนะคะ
จริงๆขอบคุณอาร์มมาก
คิดถึงเขามากเราไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ
เหมือนเป็นพี่น้องที่พลัดพรากยังไงไม่รู้บางทีจะเจอกันยังต้องโทรนัดล่วงหน้าเป็นอาทิตย์นะคะ
โอ้
แม้กระทั่งเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในที่ทำงาน
อ้าวเหรอครับ
ถามจริงคู่แฝดเนี่ยไม่ได้คุยกันเลยเหรอไม่ได้เจอกันเลยเหรอไม่ได้เจอกันเลยพี่เพราะเวลาที่พี่สองคนเจอกันเนี่ยเราจะเกิดอาการแบบเมาส์มอย
อา
เมาส์มอยแล้วแบบวงแตกอะค่ะ เจอแค่ตอน
<laughs> อันนี้ อะไรอย่างงี้นี่คือเหมือนเป็นวิธีที่แบบว่าลดแรงการปะทะกันหรือเปล่าที่แบบว่าแบบเคยมีแบบงอนกันง้อกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลดแล้ว ไม่
ถามอาร์มไหมคำนี้
ลดแรงนะคะไม่พี่ไม่เคยทะเลาะกัน
อ๋อเหรอ
ไม่เคยทะเลาะกันแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว
อ
พี่เป็นคู่แฝืดกันเนี่ยพี่ห่างกัน3
ม
นาทีนะน้องอาร์มบางเรื่องเนี่ยมองหน้ากันปุ๊บน้องอาร์มเชื่อไหม
ครับ
ไม่ต้องเกริ่นนะมองหน้ากันปุ๊บรู้เลยมีเรื่องอะไรเรารู้ใจกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะทะเลาะน้อยมากแต่ถ้าถามถึงว่าเมื่อก่อนที่ทำงานร่วมกันมันอาจจะมี
อืม
ด้วยอายุไงยังเด็ก
บ้าง ที่ขัดแย้งกันในเรื่องของแนวคิดการทำงานทำเพลงทำคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแตกต่างแต่พอเราโตขึ้นปุ๊บ มันแก่แล้วมันขี้เกียจทะเลาะ
คือลำพังทะเลาะกับคนอื่นนี่เยอะอยู่
ยังมาทะเลาะกันเอง
<laughs>
ต้องรักสามัคคีกันไว้ รักตัวเองมากๆเพราะคนอื่นเกลียดเราเยอะแล้ว
อื ม โอ้ตาย <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคคำถามแรกผ่านไปนะครับผมอ่ะทีนี้เปลี่ยนคำถามดีกว่าเนาะคำถามต่อไปครับ จริงหรือไม่ที่พี่ใหญ่เนี่ย เคยให้พี่เล็กเนี่ย เช็คชื่อแทนกันมาแล้ว ตอนสมัยเรียน
นี่เธอรู้จริงเนาะเธอไปรู้ข้อมูลมาจากไหนคะเพื่อนสมัยเรียนเขาบอกเธอมาเหรอคะ
<laughs> ไม่คือจะเล่าให้ฟัง
อย่างที่บอกเราเรียนกันคนละมหาวิทยาลัยและคนละคณะด้วยนะพี่เล็กเรียนบริหารธุรกิจ HR Human Resource แต่ของพี่ใหญ่เขาเรียนศิลปศาสตร์
ครับ
อ่า
ภาษาจีนนี่เห็นหน้าอย่างนี้เขาเรียนภาษาจีนนะน้องอามแต่เขาบอ
ค่ะ
ครับ
กว่าวันนั้นคุณเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องให้ฉันไปเช็คชื่อให้นะ
ไม่หรอกจริงๆอ่ะก็เข้าเรียนด้วยกันเล็กก็ไปนั่งข้างนี่แหละเพียงแต่ว่าช่วงที่เราซื้อ
ต้องเช็คชื่อ
เราซื้อเช็คชื่อใช่ไหมเราซื้อก็คืออาจารย์นะเราซื้อเรียกขานชื่อไปนะ ตอนนั้นมีอะไรติดคอพี่ใหญ่สักอย่างพูดไม่ได้ เช็คให้ ก็เช็คให้
อื
เสียงก็คล้ายๆกันก็
ม
ก็ไปนั่งเรียนด้วยกันค่ะเพื่อนๆก็แบบเฮ้ยงงฮือฮาแตกตื่นเหมือนกันว่าเฮ้ยอะไรอย่างงี้
เพราะมาจากคนละมหาวิทยาลัยนะนี่ก็สวยเลยสวยสวยไปเลยไปนั่ง
นี่เขาเป็นดาวคณะ
ใช่
อืม
ทุกวันนี้เป็นดาวซินโดรมเลย
<laughs>
ไม่จริงๆนี่เขาเป็นดาวคณะ
ดาวคณะบริหารธุรกิจ
บริหารธุรกิจของมหอการค้านะส่วนพี่ใหญ่นี่เป็นดาวคณะด้วยเป็นดาวมหาวิทยาลัยด้วย
อืม
โอ้โหขิงไปอีกทุกวันนี้เขาเป็นดาวนะ
อืมขิงแล้วหนึ่ง
ดาวไหน
ทุกวันนี้เป็นดาวไถเจอหน้ากันปุ๊บเอ้ยมาก่อนกาแฟแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยไถตลอด
พอสองร้อยนี่ดาวไหนนี่ดาวโจ
พี่ดาวโจ
ไว้
เพราะพี่ทำหุ้นไง
อ๋อทำเกี่ยวกับหุ้น
หุ้นอเมริกาดาวโจนส์
อ่านะครับอ่ะอย่างของพี่ใหญ่เองก็คือเรียนที่ถ้าจะไม่ผิดนี่คือธุรกิจบัณฑิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับรุ่นพี่อาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมธุรกิจบัณฑิตแต่ว่าของผมเป็นนิเทศครับคณะนิเทศ
นิเทศนี่อยู่ตึก8ตึกหลัง
ใช่ครับแล้วก็บางครั้งก็จะเรียนอยู่ที่ตึก12ด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืมนะครับผม
อาร์มบอกว่าพี่มาพูดถึงตึกเรียนอาร์มจำไม่ค่อยได้เพราะตอนเรียนอาร์มก็ไม่ค่อยเข้าไปเรียนนะครับพี่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องกันดีกว่าอ่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะฮะ ว่าคำถามนี้น่าจะคือเกี่ยวกับทั้งคู่แน่นอนจริงหรือไม่ครับที่ตอนจัดรายการข่าวเด่นทั่วไทยอันนี้ผมขอเอ่ยชื่อรายการเลยนะ ในรายการข่าวเด่นทั่วไทยเนี่ยจะต้องมียุคมุกหยอดแฟนรายการนะฮะ
เฮ้ยมันด้วยนิสัยเราติดกันมาตั้งแต่สมัยที่เราออกคอนเสิร์ตน้องอาร์มเราก็จะทักทายกับแฟนคลับแล้วมันก็จะชอบมีประโยคมุกแบบนั้นนะพี่ก็จำมาใช้แต่ว่าจะพยายามลิงก์ให้เข้ากับข่าวนะให้เข้ากับข่าวนั้นๆที่เราจะเล่ามันก็เลยดู
พิธีกรสาวรุ่นสองไง
ครับ
เป็นกิมมิคแฟนที่ติดตามชมรายการข่าวเขาก็ชอบนะอย่างเช่นวันหวยออกใช่ไหมมันจะมีช่วงวันหวยออก
ครับ
พี่ก็จะเล่นมุกนี้แล้วว่า ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรขอเป็นแค่คนที่เธอถูกใจ ก็พอ
ว้าวนะ
แล้วก็ ตามคิดดูมาจากในรายการข่าวมันไม่ใช่รายการบันเทิงแต่ปรากฏว่าแฟน
อืม
รายการข่าวเนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นอีกสีสันหนึ่งบางทีดูข่าวเครียดมาทั้งวันมาดูสองคนที่ฮาดีเอ้ากลายเป็นฮา
กลายเป็นหาจนทุกวันนี้เขาต้องจับแยกคู่พี่ต้องแยกคู่มาจากรายการเศรษฐกิจอันนี้เขาก็จะเป็นข่าวการเมืองข่าวสังคมทั่วไป
อืม อื
เข้าคู่ไม่ได้มันห่างเกิน
ม <laughs> นะฮะอ่ะที่พี่เล็กเนี่ยมีแคปชั่นและเมื่อไหร่อ่ะขอแคปชั่นจากพี่ใหญ่สักแคปชั่นหนึ่งหน่อยฮะ
เป็นรีวิวพี่เองนะเหรอหรือว่าเป็นแคปชั่นอะไร
ใช่
แค่ที่เธอนึกได้ตอนนี้
ก็สวยไม่แผ่ว
อ๋อ
แผ่วสะกดยังไงอะ งานนี้ไม่มีแผ่วค่ะ
อ๋อ อืมงานนี้ไม่มีแผ่วจริงๆนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคเกมจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมถือว่าก่อนที่จะฮาไปมากกว่านี้นิดนึงนะฮะ